ซึ่งการที่เราอยากจะ earn เหรียญเกมนี้ให้เร็วที่สุดครับ มีอยู่วิธีเดียวตอนนี้ล่าสุดเลยนะครับ การที่เรามีอสังหาริมทรัพย์นะครับ แต่ถ้าทุนเราไม่ค่อยเยอะ และช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ตลาดกลางนะครับขาลงมากๆ เพราะหลังจากที่มีการอัปเดตมานะครับ เพื่อที่จะป้องกันคนที่ปั่นเพชรฟ้านะครับ ซึ่งการ earn เหรียญนี้ครับเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าเราเนี่ยต้องมีอสังหาริมทรัพย์ที่ค่อนข้างเยอะและงบลงทุนก็ค่อนข้างเยอะครับ เราถึงจะได้รับผลตอบแทนรายวันนั่นเองครับ แต่ถ้าคนที่ทุนน้อยนะครับ เรามีวิธีเดียวครับที่เราจะ earn เกมนี้ได้ที่เป็น Meta Cash ออกไปนะครับ เราต้องทำอสังหาริมทรัพย์ของเราครับ หรือบ้านของเราที่ดินของเราเนี่ยทำให้เป็น 100,000นะครับ ก็คือราคาปัจจุบันตรงนี้ครับ เราต้องทำให้เป็น 100,000 พอเวลาเรากดขายเนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นราคา Meta Cash ให้กับเรานะครับ แต่ถ้าต่ำกว่า 100,000 จะขายเป็นคริสตัลนั่นเองครับ การที่จะทำแบบนี้ก็ต้องเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินตัวเองก็คือการอัปเกรดดาวนั่นเองครับ ผมมีวิธีเดียวนะครับที่ผมจะทำได้ตอนนี้ก็คือต้องอัพให้เป็น 6 ดาวครับ ซึ่งอัตราการที่เราจะอัพขึ้น 6 ดาวได้เนี่ยคือยากมากๆครับ ก็คือหมายความว่าอัตรานะครับในการลดระดับเนี่ยก็มีแล้วนะ 6% นะครับ และก็ในส่วนของอัตรานะครับในการที่เราจะทำเป็น 6 ดาวนี่บอกเลยว่าโอ้โห 6.5 ครับผม ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ ระหว่าง จะลดดาวหรือจะเพิ่มดาวนะครับ นี่คือความยากของมันนะครับ แต่อัตรานะครับในการเพิ่มมูลค่าของที่ดินของเราคือมันสูงมากนะครับก็คือ 43,000 ถึง 64,000 นะครับ ถ้าเราทำได้ เราคิดว่านะครับนี่คือสิ่งที่เราจะตั้งเป็นต้นทุนของเรานะครับ ในการที่เราจะเอามาอัปเกรด ถ้าเราหมดนะครับเกิน 43,000 หมายความว่าเราขาดทุนนะครับ โอเคนะ ถ้าเราหมดเกิน 43,000 เพราะว่าราคาที่จะเพิ่มขึ้นคือ 43,000 ถึง 64,000 นะครับ ถ้าเราใช้ในส่วนของคิตตันเนี่ยเยอะเกินนี้และแสดงว่าเราขาดทุนยับยับเลยนะครับ โอเคเนาะ และคลิปนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปขายในตัวเหรียญ MetaCash ให้ได้แล้วก็ earn เกมนี้ให้ไวที่สุดนะครับ ตอนนี้นะเราทำได้คือการอัปเกรด 6 ดาวแบบพีเผลอแล้วกันครับผม อย่าขอเป็น 4 ดาวแล้วกันนะ โอ้โห จนได้ 6% อะไรกันครับเนี่ย 6 เปอร์โอ้โห ครั้งแรกก็เอาผมเลยนะครับ 6% กลายเป็น 4 ดาวครับ เดี๋ยวเราต้องลุ้น 5 ดาวกลับคืนก่อนนะ <laughs> โอ้เปิดจะขึ้น 5 ดาวได้ก็แบบเหนื่อยแล้วนะ แล้วแบบต้องมาลอง เอาครับ ครั้งที่ 3 ครับ ตอนนี้คือกินในส่วนของคริสตัลเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วนะครับ นี่3รอบนะครับ ไม่ติดแล้ว เดี๋ยวเรารอบที่ 4 ไปเรื่อยๆครับ 40,000 ตอนนี้คือต้นทุนของเราคือ 43,000 นะครับ ที่เรามีตอนแรกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ผมจะ ขึ้น 6 ดาวหรือไม่ หรือจะแค่ 5 ดาวครับผม อ้าวมา5ดาวมาครับ เอาล่ะผมขอ 6.5% ต้องเป็น6ดาวผมหน่อย ขอ6ดาวแล้วกันจะได้แบบไม่ยากครับจะได้กินกับไรอ๋อ5ดาวเหมือนเดิม คือตอนที่แบบว่ามันจะไป4ดาวนี่แบบตึงจัดนะ <laughs> กลัวมันจะขับไป4ดาวครับ มันขึ้นยากนะครับนี่ไง เราต้องลุ้น 6% ต่อครับมาต้นทุนเราตอนนี้ 37,000 แล้วครับ ขอ6ดาวโอ้โหไม่ขึ้นครับผม ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไปต่อครับ 6% 6.5% นะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลย ไม่ขึ้นครับผม มันต้องมาแหละสักรอบนะ พอหมดสัก 10,000 คิโต้นะ ผมขอแค่นี้พอนะได้ไหม ฮึบ ฮึบโอ้โห ตึงจัด ตึงกว่าไปเล่นแชมเปี้ยนอีกนะครับในการที่จะลุ้นดาวนะ ขอ6คือเฮ้ย5ครับ ยังไม่ขึ้นนะยังไม่ขึ้นครับผมมาเฮ้ยแสนแล้วเหรอเอา <laughs> อ๋อเราเฮ้ยแสนแล้วครับ เราไม่ต้องคือเราไม่ต้องเสียคิตาแล้วตอนนี้คือเรา5ดาว100,000แล้วครับเพราะว่า100,000เนี่ยมาจากไหนก็คือโบนัสในการก่อสร้างครับ มันเพิ่มจากโบนัสการก่อสร้างนะครับคือตอนที่เราติด5ดาวครั้งแรกนะครับมันก็ทำให้โบนัสของเราคือผมไม่เสี่ยงแล้วนะเพราะว่าถ้าผม6ดาวเนี่ยผมจะไม่เหลือทุนนะครับในการที่จะเอาไปจับฉลากต่อนะอันนี้ผมขอตั้งขายเลยแล้วกันนะครับนี่การตั้งขายนะครับพอเกิน 100,000 ขึ้นไปมันก็จะเป็น Meta Cash นะครับผมก็จะตั้งเป็น Meta Cash นะคือผมดูตลาดกลางมาแล้วครับคือต่ำผมพยายามตั้งต่ำที่สุดนะครับของ Meta Cash ถ้าอยากจะขายออกจริงนะครับเราก็ตั้งแช่ไว้อย่างนี้เลยครับยาวๆเลยครับแล้วตัวพอร์ตนะครับของเรามันก็จะโตอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูพอร์ตของเรานะครับ พอร์ตของเราก็จะโตขึ้นไปอีกครับเป็น 120,000 นะครับอันนี้ก็คือขึ้นมา38นะครับวันละ38นะนี่ก็ภารกิจนะครับของเราก็สำเร็จแล้วนะแต่เราจะเสียในส่วนของไอ้นี่ไปนะครับ เราจะเสียนะครับในส่วนของคิตตันที่เราตีฟรีตอนที่มันขึ้น5ดาวนะแต่เราไม่ได้ดูนะครับเราไม่ได้ดูว่ามูลค่ามันเพิ่มแล้วนะขอดูราคาก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Meta Cash นะตอนนี้คือราคาที่เราขายนะครับก็คือต่ำสุดแล้วนะ <laughs> คือมันขึ้นมาเลยนะครับคือเราตั้งสุดนะอ่ะโอเคครับก็ได้ตั้งขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าคุ้มนะเกฝากไว้แค่นี้ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อันนี้คือเป็นคอนเทนต์วิธีการทำให้ตัวเมืองนะครับขายเป็น Meta Cash ได้นั่นเองครับ